สวัสดีค่ะ ชาวพัสดุทุกท่านค่ะ อี พี นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอ ข้อหารือเกี่ยวกับการจัดจ้างผู้รับจ้างหลายรายในการจ้างคราวเดียวกันนะคะสำหรับผู้ที่จะเตรียมตัวสอบในหลักสูตร บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็หลักสูตร ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดเป็นชาวพัสดุนะคะ ก็สามารถมาดู เนื้อหา ในบทเรียนที่กรมบัญชีกลางจะสอบในหลักสูตรต่างๆนะคะ แล้วก็ บททดสอบหลังการเรียน แล้วก็สรุปแนวข้อสอบนะคะ จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะคะ ได้นะคะ ที่ช่อง สิทธิ์เค Channel นะคะ เข้ามาที่ชื่อช่องภาษาอังกฤษนะคะ กดเข้าไปนะคะ จะปรากฏห้อง playlist นะคะ เรากดเข้าไปที่ playlist อีกครั้งนึงนะคะ ก็จะปรากฏห้องต่างๆนะคะ มีทั้งห้องที่เป็นเนื้อหาบทเรียนที่เรากำลังอบรมกันอยู่นะคะสำหรับหลักสูตร บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็หลักสูตร ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะคะ แล้วก็มีบททดสอบหลังการเรียนนะคะ แล้วก็ สรุปแนวข้อสอบนะคะ จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะคะ มีหลายคลิปหลายตอนแล้วนะคะ ท่านผู้ใดสนใจหรือว่าไม่อยากจะอ่านหนังสือแล้วก็ก็สามารถเข้ามาชมคลิปที่ดิฉันได้จัดทำไว้ได้นะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ดิฉันจะนำเสนอข้อหารือการจัดจ้างผู้รับจ้างหลายรายในการจ้างคราวเดียวกันนะคะ ซึ่งคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุภาครัฐนะคะ ได้มีหนังสือตอบเอ่อกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ ตามหนังสือที่กคกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสอง ทับศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสองเจ็ด ลงวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกหนึ่ง นะคะ ตามหนังสือนี้นะคะ กองทุนให้การกู้ยืมเพื่อการศึกษาก็แจ้งว่าเงินที่กองทุนให้ยืมเป็นหน่วยงานของรัฐอยู่ในกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มีฐานะเป็นนิติบุคคลที่ไม่เป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ซึ่งได้จัดตั้งตามพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบ โดยกองทุนเงินให้กู้ยืมได้รับโอนบรรดากิจการทรัพย์สิน สิทธิหน้าที่ภาระผูกพัน พนักงานและลูกจ้างและเงินงบประมาณของกองทุนเงินให้กู้ยืม ตามพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เอ่อ ก็คือกยศเดิมนะคะ และกองทุนเพื่อการศึกษาที่ผูกกับรายได้ในอนาคตตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการบริหาร เอ่อ กองทุนเพื่อการศึกษา พศสองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็คือ กรอนะคะ ที่ออกตามความตามพระราชบัญญัติเงินคงคลัง พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กองทุนที่จัดตั้งขึ้นใหม่นี้จึงมีหน้าที่ในการบริหารจัดการหนี้ของผู้ กู้ยืมทั้งสองกองทุนเดิมทั้งหมด การบริหารจัดการหนี้ที่ผ่านมาก่อนพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลใช้บังคับ การติดตามหนี้ผู้กู้ยืมที่ผิดนัดชำระหนี้ จะมีการจ้างผู้มีอาชีพเฉพาะ เพื่อการจ้างงานสามประเภท ได้แก่การติดตามทวงถามหนี้ งานฟ้องร้องดำเนินคดี และงานสืบทรัพย์บังคับคดี โดยแยกการจ้างตามประเภท และในแต่ละประเภทการจ้างงาน ต้องจัดหาผู้รับจ้างหลายรายในคราวเดียวกันที่มีคุณสมบัติและยอมรับในอัตราค่าจ้างที่ผู้ว่าจ้างกำหนดจะไม่มีการแข่งขันราคา ผู้เสนอรับงานรายใดมีคุณสมบัติครบถ้วนและยอมรับอัตราค่าจ้างตลอดจนเงื่อนไขต่างๆที่มีการกำหนดได้ก็จะได้รับการคัดเลือกเป็นผู้รับจ้างกองทุนเงินให้กู้ยืม เอ่อ ทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาจึงขอหารือดังนี้นะคะ ก็คือข้อหนึ่งนะคะ รูปแบบการจ้างงานที่ต้องการผู้รับจ้างหลายรายในการจ้างคราวเดียวกันทั้งสามประเภทดังกล่าวข้างต้น เอ่อ อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่นะคะ ข้อสองนะคะ หากไม่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างดังกล่าวในข้อหนึ่ง กองทุนเงินให้กู้ยืมสามารถกำหนดเป็นระเบียบหรือข้อบังคับขึ้นใช้เอง โดยไม่ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ตามมาตราหกแห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างได้หรือไม่ และก็สามนะคะ เงินกองทุนให้กู้ยืม คำแนะนำอื่นๆที่เป็นประโยชน์ ในการดำเนินการดังกล่าว ความละเอียดนะคะ แจ้งแล้วนั้นนะคะ คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะคะ พิจารณาแล้วก็มีความเห็นดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งก็คือกรณีข้อหารือตามข้อหนึ่งและข้อสอง ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราสี่ บัญญัตินิยามคำว่าการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ หมายความว่าการดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุโดยการซื้อ จ้างเช่าแลกเปลี่ยน หรือโดยนิติกรรมอื่น ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง และพัสดุก็หมายความว่าสินค้า งานบริการ งานก่อสร้าง งานจ้างที่ปรึกษา และงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง รวมทั้งการดำเนินการอื่น ตามที่กำหนดในกฎกระทรวง งานบริการนะคะ หมายความว่างานจ้างบริการ งานจ้างเหมาบริการ งานจ้างทำของ และการรับขนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ จากบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล แต่ไม่หมายความรวมถึงการจ้างลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ การรับขนในการเดินทางไปราชการ หรือไปปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ งานจ้างที่ปรึกษา งานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง และการจ้างแรงงานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เมื่อพิจารณาจากนิยามความหมายดังกล่าวข้างต้นแล้วนะคะ การจ้างติดตามทวงถามหนี้ การจ้างฟ้องร้องคดี และการจ้างสืบทรัพย์บังคับคดี จึงอยู่ในนิยามของคำว่างานบริการ โดยงานบริการถือเป็นพัสดุที่ต้องดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและกฎกระทรวงระเบียบและประกาศที่ออกตามความในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างนี้นะคะ และข้อสอง กรณีตามข้อหารือตามข้อสามนะคะ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างมาตรา ห้าสิบห้า วงเล็บสาม บัญญัติว่าการจัดซื้อจัดจ้างวิธีเฉพาะเจาะจง ได้แก่การที่หน่วยงานของรัฐเชิญชวนผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่หน่วยงานของรัฐกำหนดรายใดรายหนึ่ง ให้เข้ายื่นข้อเสนอ หรือให้เข้าเจรจาต่อรอง รวมทั้งการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุกับผู้ประกอบการโดยตรงในวงเงินเล็กน้อย ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงที่ออกตามความในมาตรา เก้าสิบหก วรรคสอง ประกอบกับมาตรา ห้าสิบหก สรุปได้ว่าการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุให้หน่วยงานของรัฐเลือกใช้วิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปก่อน เว้นแต่วงเล็บสอง ให้ใช้วิธีเฉพาะเจาะจงวงเล็บขอไข่ การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่มีการผลิตจำหน่ายก่อสร้าง หรือให้บริการทั่วไป และมีวงเงินในการจัดซื้อจัดจ้างครั้งหนึ่งไม่เกินวงเงินตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ซึ่งกฎกระทรวงได้กำหนดวงเงินในการจัดซื้อจัดจ้างครั้งหนึ่งไม่เกิน ห้าแสน บาท กรณีนี้หากกองทุนเงินให้กู้ยืมประสงค์จ้างงานทั้งสามประเภท ได้แก่งานติดตามทวงถามหนี้ งานฟ้องร้องดำเนินคดี และงานสืบทรัพย์บังคับคดี และต้องการหาผู้รับจ้างหลายรายในคราวเดียวกัน หากปรากฏว่างานทั้งสามประเภทดังกล่าว มีผู้ประกอบการมากราย และมีวงเงินในการ จัดจ้างในแต่ละครั้งไม่เกิน ห้าแสน บาท กองทุนเงินให้กู้ยืมย่อมสามารถใช้ดุลพินิจในการพิจารณาดำเนินการจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงตามมาตรา ห้าสิบหก วงเล็บสอง วงเล็บขอไข่ กับผู้รับจ้างหลายรายได้นะคะ สรุปนะคะ เอ่อ เงินกองทุน ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยนะคะ ถามในสามประเด็นก็คือว่าเขาถามว่ารูปแบบการจ้างงานที่ต้องการผู้รับจ้างหลายรายในคราวเดียวกันทั้งสามประเภทนะคะ ก็คือสามประเภทของเขาก็จะมีงานติดตามทวงถามหนี้ งานฟ้องร้องดำเนินคดี และงานสืบทรัพย์บังคับคดีนะคะ อยู่ภายใต้ พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่นะคะ คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างก็ตอบว่า อยู่ภายใต้ พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ซึ่งอยู่ในนิยามของงานบริการนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ กรณีที่เงินกองทุนเพื่อให้การกู้ยืมนะคะ จะสามารถกำหนดระเบียบขึ้นมาได้ไหมนั้นก็คือตามที่ตอบในข้อหนึ่งนะคะ เมื่อที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างก็ต้องดำเนินการพระพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ แล้วก็การดำเนินการเพื่อให้ได้ผู้รับจ้างหลายรายนะคะ ในการซื้อจ้างครั้งเดียวกันนะคะ ก็ อยู่ในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างมาตรา ห้าสิบห้า วงเล็บสามนะคะ ก็คือการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงก็คือวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท ถ้ากองทุนนะคะ ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างทั้งสามประเภทนั้นมีวงเงินไม่เกิน ห้าแสน นะคะ ก็สามารถใช้ดุลพินิจในการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ โดยวิธีเฉพาะเจาะจงตามมาตรา ห้าสิบหก วงเล็บสอง วงเล็บขอไข่กับผู้รับจ้างหลายรายได้นะคะ อี พี นี้นะคะก็ขอ เอ่อขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม ช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะทุกๆท่านที่เป็นชาวพัสดุนะคะ ที่อยากจะไปทบทวนนะคะ บทเรียนที่เราได้อบรมกันมานะคะ ซึ่งบัดนี้กรมบัญชีกลางก็ได้ปิดเนื้อหาบทเรียนตัวนั้นไปแล้ว ก็สามารถมาดูเนื้อหาบทเรียนที่ช่องของดิฉันได้นะคะ ในช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ กดเข้าไปที่ชื่อช่องภาษาอังกฤษนะคะ เข้าไปเสร็จก็จะเจอ playlist นะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ playlist อีกครั้งหนึ่งก็จะเจอเนื้อหาบทเรียนนะคะ บททดสอบหลังการเรียนสรุปแนวข้อสอบต่างๆนะคะ ที่เราได้อบรมกับกรมบัญชีกลางในหลักสูตร บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็หลักสูตร ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อี พี หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ